กับเปเป้ดอลเลอร์โรนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Scary teacher 3D นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราจะมา เล่นงานอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเลือกดีกว่า เดี๋ยวต้องกดไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เอาการต่อสู้ดีกว่านั่นแหละ คือตอนนี้เราแกล้งไปแล้วนะทุกคน เราแค่ปิด แล้วก็มันข้ามโฆษณาใช่ไหม แต่เดี๋ยวว่า เขาบอกว่า ให้ อะไรเนี่ย ให้ อ๋อให้ อย่าบอกนะว่าแกอ้วกโอเคจะรู้ละ อะ ค้าง เฮ้ยฉันจะต่อสู้ให้แกเลย
Hook! Uppercut! Time out. Let me eat something.
ยังไงฉันเป็นยังไงล่ะ โห เลย สู้ได้อย่างแน่นอน พูดก่อน อะ ไว้ต่อเยอะ เข้ามาตรงนี้ บอกว่า เอาเนี่ย ค่ะ หรือว่ามันจะได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวมีตัวแล้วว่ามันจะขึ้นข้างบน เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวต้อง แล้ว จะบอกนี่นะที่จะแกล้งฟ้า
ใช่ใช่
นี่กดอันนี้ ทุบ
ลอยได้
ก็เหรอ กดแล้วเข้าไป เอา อะไรอ่ะนี่ไง เราได้มาแล้ว แล้วก็จากนี้ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งนะทำไมเราตัวลอยได้อะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนแมนอ่ะ ไม่นะ ไม่ กูเจอม้ากูอธิบายอ่ะ อ๋อ ห้องใต้ดินตรงนี้แหละ หรือว่า ผมแต่ว่า ไม่ใช่ก็ต้องไปตรงนี้ก่อนละ โอ้ไม่ไม่ไม่คุณครูออกมา เดี๋ยว คุณครูทำไมจะขึ้นไปชั้นบนล่ะเขาจะไปชั้นใต้ดินน่ะ เฮ้ย ได้นี่
ชั้นใต้ดินข้างนอกไหม
ได้ละ ไม่ ชั้นใต้ดินถูกล็อกอยู่ด้วยอย่าบอกนะว่าคุณครูจะออกมาข้างนอกอ่ะเอ้ย จริงด้วยอ้าเย้ขึ้นมาชั้นบนแล้วเดี๋ยว คุณครู ก็ทางหน้าต่างนี้ก็ได้
ไม่ใช่แบบไปข้างนอกแล้วเปิดไม่ได้ใช่ไหม ดูข้างนอก
ใช่เปิดไม่ได้ไปห้องโจรใต้ดินดีกว่า เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ โห เสร็จละ นี่ไงเราได้ระเบิดนี่ระเบิดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ทุกคน มาเดี๋ยวเราพร้อมที่จะเอาระเบิดไปใส่ มา เสร็จละ จะเข้าไปแอบ คือจะแอบ ขึ้นไปชั้นบนก่อนแล้ว คือกูจะลงไปชั้นล่าง มา ทางนี้ก็ทางสะดวก เฮ้ยฉันจะสู้แกเฮ้ย ตอนนี้โทนี่ แฟซิฟิโฟไปแล้วครับแล้วก็เจอกุ้งด้วยเดี๋ยวนะฉันปวดท้อง อะไรนะอย่าบอกนะว่าแกจะปวดท้อง อย่าบอกนะว่าแกพ่วงนะ กูไปเป็นกบสกายดินไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้า